สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอตอบคำถามทางบ้าน ถึงความแตกต่างระหว่างวิธีการรักษาสายตาที่ชื่อ เลสิกกับ Relex Smile ว่าเขาต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เรามาฟังกันค่ะ เลสิกเป็นการรักษาสายตาที่เปิด flap หรือว่าเปิดแผลกว้าง ซึ่งแผลกว้างนี้มีขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แต่ในขณะเดียวกัน Relex Smile เป็นการรักษาสายตาที่สร้างลักษณะรูปร่างก้อนก้อนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนขนมแพนเค้กในกระจกตา แล้วเปิดแผลเล็กๆ มีขนาด สาม มิลลิเมตร แล้วคีบก้อนนี้ที่เราเรียกว่า lenticule ออกมา ความแตกต่างก็คือเลสิกแผลใหญ่นะคะ แผล ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ขนาดที่ Relex แผล สาม มิลลิเมตร เลสิกจะใช้เลเซอร์ที่ชื่อ Excimer Laser ในการเจียรักษาสั้นยาวเอียงได้ ขณะที่ Relex ใช้เลเซอร์ชนิดเดียว เป็นเลเซอร์ที่ต่างกัน มีชื่อว่า Femtosecond Laser ในการทำ lenticule นะคะ เพราะฉะนั้นเลเซอร์ต่างกันแล้ว เลสิกรักษาสายตาสั้นยาวเอียงได้ Relex ตอนนี้ได้เฉพาะสั้นเอียง ยังรักษาสายตายาวไม่ได้ แต่กำลังมาแล้วค่ะ เครื่องมือตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยกำลังจะ launch แล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่แตกต่างกันทางด้านคุณสมบัติหลังการรักษาค่ะ เมื่ออันหนึ่งเนี่ยมีแผลกว้าง อีกอันหนึ่งแผลเล็ก อันที่แผลเล็กอ่ะเส้นประสาทจะโดนทำลายน้อยกว่าค่ะ ทำให้ Relex Smile นั้นเมื่อเปรียบเทียบกับเลสิก หลังทำเกิดตาแห้งน้อยกว่า ความคงตัวของรูปร่างของลูกตาใน Relex Smile ทำให้เกิด night glare หรือแสงจ้าตอนกลางคืน หรือภาพจ้าน้อยกว่าการรักษาสายตาบนกระจกตาวิธีอื่นๆโดยสิ้นเชิง นอกเหนือจากนั้นการคงคุณสมบัติด้วยความที่แผลเล็กเนี่ยลูกตาจะยังเหมือนเดิมมากกว่าแผลใหญ่อย่างเลสิกนะคะ นี่คือความแตกต่างคร่าวๆระหว่างอันที่แผลกว้างคือเลสิกกับการรักษาสายตาที่แผลเล็กคือ Relex Smile หวังว่าทุกท่านคงจะได้คำตอบและก็ได้ประเด็นสำคัญนะคะของความแตกต่างของสองวิธีนี้นะคะ หากใครอยากจะสอบถามอะไรสามารถถามมาในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ หมอจะนำมาทยอยตอบในทุกๆ อี พี ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามค่ะ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไว้เพื่อติดตามความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ Doctor Tulaya Community นี้นะคะ ในวันนี้หมอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ